วิธีการเล่นบทบาทเนื้อคู่ในเกม Dying Message หรือเบาะแสมรณะ บทบาทเนื้อคู่เป็นทีมประชาชน และบทบาทนี้เหมาะสำหรับผู้เล่น 10 คนขึ้นไป โดยความสามารถของเนื้อคู่นั้นคือ ในรอบแรกให้ทุกคนหลับตาและยื่นมือมากลางโต๊ะ จากนั้นให้เนื้อคู่จับมือผู้เล่น1คน เพื่อให้มาเป็นคู่ชีวิต โดยที่การจับมือนั้น คนที่โดนจับก็จะไม่รู้ว่าใครเป็นคนจับมือ และเนื้อคู่เองก็ไม่รู้ว่าคนที่จับมือด้วยนั้น ได้รับบทบาทอะไร แต่หากเนื้อคู่หรือผู้เล่นที่เป็นคู่ชีวิตถูกกำจัด จะทำให้ตายทั้งคู่นั่นเอง และนี่คือบทบาทเนื้อคู่ ผู้ที่ครองรักเพียงคนเดียวหากคู่ชีวิตเป็นอะไรไป ก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ซึ่งบทบาทนี้จะอยู่ในเกม Dying Message หรือเบาะแสมรณะ